กไม่ไทย Summer มาสระแก้ว โอ้โห ให้ผมไปทำอะไรตอนนี้อะพี่ไม่ได้เจอนานเลย พี่ไปไหนมาล่ะนีน่าสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ Today Thursday up not work ทำงานเหรอวันนี้ใช่ครับ วันนี้ทำงานนะครับ วันนี้ทำงานครับ อยู่สระแก้วนี้แหละ อ้าวจริงเหรอ So long no see you. I don't have schedules to work. Saturday is off day. Yes. เติร์กแบงค์บาสก็รู้กันอยู่ว่าติดผู้ ก็รู้ไงก็เลยไม่แปลกใจ ลิลลี่สวัสดีครับลิลลี่ฮัลโหลพี่แบมสวัสดีครับ ก็ผมรู้ไงผมเลยไม่แปลกใจว่า พี่อยู่กับผู้ชาย Hi ตูน Hi ลิลลี่ ผมรู้ พี่แบมอยู่ไหนอะ จนวันหนึ่งฉันผ่านมาพบ So many 5 days weeks, right? Yes. The new gen have work one week, maybe I'm two or three, two or three special or four. อืม วิสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้หล่อนะ วิจริงเหรอ พอดีไปทำบุญจีน โอ้ วันนี้อันแน่วันนี้หล่อ แต่วันนี้แต่งหน้าดีพี่มีหยกสวัสดีครับ When is new boat ready? อ๋อ I'm not sure about new boat. ตูนเซียวหยู你好ไก่ต้ง tell me allows 2 months วิขอบคุณครับ 2 months, 2 months, maybe three. ตูนคนหล่อสวัสดีครับลิลลี่ what are you eating? น่ารักจังครับอุ้ยขอบคุณครับ Hi ตูนแองเจล่าฮัลโหล พี่เฟียซีรีส์สวัสดีครับ พี่อเล็กโดวองสวัสดีครับ พี่ชาติสวัสดีครับพี่ อืม กินอะไรยังกินไปเรียบร้อยครับวันนี้ ผักกาดดองหมู หล่อขนาดนี้ อยากมีแฟนแบบนี้จังสวัสดีครับพี่โม พี่เดียวดีครับ โอ้แม่ Thank you so much. อากาศดีมาก อากาศดีมากเหรอ อากาศดีมากพยา อากาศ you eat? Yes. Today I eating vegetable soup or pork. เดินเดินได้เงินหมื่น โอ้ยเต้นได้เงินหมื่น สาธุครับ สาธุครับ แดดเปรี้ยง มันไม่ดีตรงมันเปรี้ยงแหละ你好ครับ你好你好ปากแดงเกิน เฮ้ยพี่อ้อมสวัสดีครับ เดี๋ยวเขาไปเช็ดออก โอเค dancing cannot eat to all อ๋อ ใครชวนมา PK เนี่ยเต็มเลย แป๊บนึงนะครับมีคนชวนมา PK ผมมองไม่เห็นข้อความนะรอแป๊บนึง เช็ดทำไมไม่แดง โอ้โหนี่ยังไม่แดงเหรอพี่แป๊ดเลยนะ อุ้ยพี่ฝนผมครับไม่แดงหรอกโอ้โหนี่ไม่แดงหรอขอเป็นกำลังใจให้พี่สกาย ได้เลยทุกคนบนเรือเป็นกำลังใจให้พี่สกายอยู่แล้วครับ ไม่แดง เดี๋ยวมันก็อ่อนเองอะเนาะ เดี๋ยวออกเองโอเค พี่แดงกว่าเยอะโอ้ยผมสู้คนหนึ่งไม่ได้ครับผมพูดชื่อได้ไหมคนที่ชื่ออฟอร์ปากม่วงปากเขียวปากอะไรสีเต็มไปหมดเลยรอบตัดสินวันไหนครับ ผมไม่ชัวร์นะผมไม่ได้เช็คเรื่องพี่สกายแต่ว่าเวลาเขาให้แชร์อะไรเงี้ยแบบช่วยพี่สกายอ่ะผมจะพยายามแบบเข้าไปดูเข้าไปกดไลค์กดอะไรให้ครับ Happy to see you. Yes, today is really hot. พัทยาพาดพิงเก่ง อะไรนะ เรียกกดแป๊บมาสิ2 สิงหาค่ากดบัตรแล้วอ๋อจริงเหรอ พี่ไปดูเหรอ แล้วไม่ตั้งชื่อใจส้มทำไม่เป็นน่ะ ตูหล่อจังเลยอุ้ยขอบคุณครับ ทำไม่เป็นน่ะ ผมขอตัวไปทานข้าวก่อนนะได้เลยครับพี่ไปดูทุกคน เมื่อไหร่จะมีประกวด ชายหนุ่มลำตะคองครับเดี๋ยวผมจะไป As hot is my yes นอนอมาทำไมอ่ะ ฮะ กินข้าวยังครับ กินต้มผักกาดดองหมูแล้วก็มีไข่วันนี้เนี่ยไข่ลวก2 ฟองครับ ต้มผักกาดหมูวันนี้ตักยับครับ ออกงานเหรอทำงานครับ อ๋อมาครับวันนี้มาครับ วันนี้พี่โน้ตมาครับ น่าจะอยู่ในห้องเห็นรีเสื้ออยู่ล่าสุด โอเคเขารีเสื้ออยู่ พี่ต้นทองสวัสดีครับไม่ได้ออกงานนะมา ทำงานครับโอ้ยไปฮัทชิว <coughs> พี่ยาวสวัสดีครับ ฮัชิวอย่ามายัง หล่อแต่เช้าเลยคุณตูนโอ้ยไม่เช้าแล้วนะพี่3 โมง 5 โมงเย็นแล้วนะครับ โอ้โหนี่เช้าเหรอครับ เอาขาสั้นติดมาด้วยนะ ได้เลยน้องตูหล่อมากฝนตกไหมคะ ตอนนี้ยังไม่ตกครับภาวนาว่าอย่าตก ฝากทุบน้องทีหนึ่งค่ะ กลัวจังเลย ทำไมผมกลัวจังเลยอ่ะ อ๋อกลัวที่สุดเลย โอ้ยพี่โอ๊ตขอบคุณครับ เดี๋ยวนะ ฝนตกไหมไม่ตกครับ ฝากซุป2ทีนะ อุ้ยน่ารักที่สุดเลยคุณภูเน่ขอบคุณครับ พี่ก็ไปพยายามไปดูเจมี่อ๋อวันนี้เหรอ พี่มาวันนี้เหรอครับ ตรงนี้แสงได้แล้วได้แล้วแหละ พี่อวอสวัสดีครับ หมั่นเขี้ยวอ่ะ ขอแบบ ขอแรงๆนะ มาทุบเองดิทำไมต้องฝากคนอื่นทุบอ่ะ ตอนนี้ถ้ารวมที่รับฝากน่าจะรวม20ที เกิน20ที หลังเขียวหมดแล้วมั้งพี่ หลังเขียวหมดแล้วมั้ง ว้ายหรอ จริงเหรอ จริงเหรอหล่อจริงเหรอหล่อเธอก็มาจีบเราดิ เธอก็มาจีบเราดิ พี่เจสวัสดีครับ มีแต่คนรอทุบนะ จัดให้หนักเลยมันไส้ ใครทุบพิทยาให้ดีมากครับดีมากครับนี่ตูนหรือกระท้อน ถ้าผมเป็นทุเรียนตอนนี้หนามผมก็คงแบบทู่หมดแล้วอะพี่ <laughs> ทำไมพี่ตังทออยากทุบผมมาซัมเมอร์ thank you ครับ Thank you สิงคโปร์ hot same time today who works all gens all new gen all new gen all gen พี่โน้ต โน้ตพี่โน้ต โอเล่เคเค เจมี่เซอร์ ชอปเปอร์หยาง and me Pepper อ๋อ yes you are welcome yes Singapore is very hot, hot now very น้องปางถามหาเต็งตลอดเลย เอ้าแล้วไม่มาล่ะ Bank is yes today I'm he absent พีพีมาด้วยเหรอวันนี้มาครับวันนี้พีพีมาครับตูนฝากกอดพี่โนต พี่จะให้เขาต่อยผมเหรอ เขาต่อยผมนะ นางชอบมาก มาตอน 2 ทุ่มอ๋อจริงเหรอ หาเรื่องให้ผมตาเขียวแต่วันเลยนะ ยังไม่เต้นก็แต่งตาเขียวซะแล้วพี่พีพีสวัสดีครับ ได้เดี๋ยวผมบอกพีพีให้พีพีน่าจะแต่งหน้าอยู่ครับ ไฮพี่ตูนไฮ โอ้มาแล้ว Sir leader yes Namaste สวัสดีครับสวัสดีครับ บอกพี่ออนฝากกอดไงได้เลย ถ้าผมตาเขียวไปตอนกลับบ้านพี่ไม่ต้องตกใจนะโอเคไหม เออผมเองแหละ ผมจะบอกเขาเองว่าพี่ออนฝากมานะครับพี่ Namaste yes I think he from India India รักนะคะคิดถึงกอดกอดจุ๊บจุ๊บน้องกิจไม่มาครับ ฮัลโหล น้องกิจไม่มาครับวันนี้ What was his อุ้ยขอบคุณครับ สันติภาพโลก yes แต่วันนี้ร้อนมากเลยอะ พี่โมบอกว่าอากาศดีพี่โมอากาศดีตรงไหนเนี่ยมันร้อนมากเลยนะ พิมพ์ผิดจะพิมพ์ว่าตูนโอ้โหมันไม่ได้ใกล้เคียงกันเลยนะจมูกสวย อ๋อครับขอบคุณครับพี่บอลลี่เหรอ จมูกสวยไหมฮะ พิมพ์ไม่ได้ใกล้เคียงกันเลยกิจกับตูน มันไกลกันอยู่นะพี่เจเจ ไกลกันเยอะเลยแหละ พอพี่โอ้โหพี่ผมอยู่บนเรือไม่มีแอร์มันร้อนไง มีแต่ห้องแต่งตัว ตอนนี้ออกมาแล้ว Do you know is Bank working tomorrow? Yes, tomorrow he working. Not work or only Saturday. พี่แบงค์ Only Saturday he not work. พี่เจเจเขาข้างรัก ผมเชื่อแหละ มาบอกรักน้องกิจในไลฟ์ผมเหรอเดี๋ยวจะโดน อุ้ยใครอะใครกดใครไลฟ์อยู่อะตอนนี้ไปดูซิ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมไปหาเร็วไปหาเร็ว พี่ต้องไปแล้วตูนผมรู้แล้วแหละว่าพี่ต้องไปอะผมเห็นแล้วล่ะ พี่ไม่ต้องพูดผมเห็นแล้ว ผมเห็นละ เออผมเห็นแล้วแหละ ได้ ผมจะไปป่วน เดี๋ยวโดนผมป่วนแน่ เห็นละ แหมไปกันหมดเลยนะพอคุณนุ่นไลฟ์ล่ะ ไปแล้วเหมือนกัน Note is online too now. Yes, everyone see พี่โน้ต Note only พี่แม็กซ์สวัสดีครับ พี่มูลไลท์สวัสดีครับ ยายตูนจ๋าพี่มูลไลท์ว่าจังไหนครับพี่ อุ้ยขอบคุณครับ Everyone this note. Yes พี่โน้ต not work long time, maybe it's one week. สวยสวยไหมผมสวยไหมวันนี้ผมสวยไหมสวัสดีครับพี่ฮานาชิ ฮันนีมูนyes, honeymoon and holiday with new car. Yes. Okay, next year I buy new car same พี่โน้ตยืมเสื้อแดงมาใส่ได้เปล่า เสื้อแดงตัวไหนพี่ ตัวไหนอะเสื้อสูทเหรอ ถ้าเสื้อสูทยืมได้นะ ผมไปยืมได้นะ K then honeymoon with you พี่โน้ต new car, right? Next year, next year I buy new car same Lamborghini. Just kidding นะ not Lamborghini นะลิลลี่เอ้ยมัน I like his new car. Same Benz Jeep, right? Benz Jeep. เดือนหน้าเดือนหน้าสรุปชุดยัง ผมว่าเขาน่าจะใส่ชุดสีน้ำเงินนะพี่ เขาน่าจะยังไม่เปลี่ยนครับ เพราะว่ามันยังไม่เข้าเดือนใหม่ เหมือนว่ามันไม่มีอะไรที่แบบเป็น signature ของเดือนนั้นอะ Big Jeep. Yes, Big Jeep. รอก่อน โอ้วันนี้ผมได้ขนมมาเยอะมาก I'm outside now. รอชุดนักเรียน You go outside really for work or find something? เอ้ยเดี๋ยวผมจะต้องไปแล้วนะ เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องไปยืนรับลูกค้า 45 สู้ๆนะ today. Yes, fighting. พี่นิชาสวัสดีครับ Fighting, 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 fighting. What's movie? Oh, cinema, right? 5 minutes. I gonna go to work now. สวัสดีครับสุดหล่ออุ้ยพี่ผมกำลังจะไปแล้วอะพี่นิชา ขอให้เป็นวันที่ดีนะสู้ๆครับ สู้ๆครับ ขอบคุณครับ I gonna go now. ลูกเกดสวัสดีครับ ลูกเกดพี่จะไปแล้ว พี่จะต้องไปลุยงานแล้ว ลูกค้ามาละ มาจริง พี่ออฟฟี่เดี๋ยวผมไปแล้ว มาช้าไปหน่อยพี่ เททิวขาวสวัสดีครับ ไปนะทุกคนเดี๋ยวโดนว่าครับ And eat dinner with a boyfriend เหรอ เจอกันรอบสองมาเหรอ มาสิมาสิ มาจริงหรือเปล่า โอเค จะรอดูนะ เจอกันรอบสองเนี่ย ไปนะทุกคน Namaste สู้ๆนะ โอเค ขอบคุณครับ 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 บ๊ายบายครับ No, with family. I think you find some boyfriend. Thai people. Thai people. Good choice. Fighting ตูน Fighting. Thank you so much everyone. เสื้อของยี่ห้ออะไรครับ ไม่รู้ว่าสั่งตัดมาครับพี่ เป็นของที่ทำงาน โอเค I gonna go now. I want no long distance difficult really. อ่า โอเค bye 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 ตูน Can I price really? Wow. โอเค I gonna go now. ไปแล้วนะเตง bye bye ครับทุกคน bye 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 รอหน้าวันนี้